สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ ในวันนี้นะครับนะพบกับผมในรายการมงคลฤกษ์นะครับในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะวันนี้จะเป็นวันดีมีฤกษ์มงคลให้กับท่านหรือไม่นะครับนะผมก็มาบอกนะท่านนะครับล่วงหน้าหนึ่งวันเผื่อท่านนำไปใช้ประโยชน์นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานสัมภาษณ์งานติดต่อธุระต่างๆนะครับในวันนี้นั้นเป็นวันศุกร์ขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปีฉลูเนี่ยนะครับนะเป็นวันกำพายนะครับนะเป็นวันที่ภูตผีปีศาจนั้นมีพละกำลังนะครับเป็นวันที่ติดต่อค้าขายต่างถิ่นได้ดีต่างประเทศได้ดีนะครับแล้วก็เป็นวันที่บุตรพญามัจจุราชตกลงสู่พื้น ดินทั่วโลกนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเหมาะที่จะทำอะไรบ้างเหมาะที่จะ ทำกิจการอะไรนะครับจะดีหรือว่า มีสิ่งไหนที่เป็นเคล็ดมงคลเสริมท่านบ้างนะครับนะท่านจะขายที่ดินหรือขายบ้านขายรถนะครับต่างๆนะนะครับนะในวันนี้ฤกษ์ล่างทางจันทรคติ นะครับเป็นวันกาลทินนะครับแล้วก็ นะอย่างที่บอกว่าเป็นวันอัคนิโรธนะครับด้วยนะเป็นวันที่บุตรพญามัจจุราชตกลงสู่พื้นดินนะครับทั่วโลกนะครับนะแล้วก็ฤกษ์บนนั้นเป็นฤกษ์พระจันทร์เนี่ยนะครับ นะก็เกาะภูมิปโลฤกษ์นะครับถึงประมาณแปดโมงเช้านะครับแล้วก็พอหลังแปดโมงเช้าเนี่ยนะก็ไปอยู่ที่เทสาตีฤกษ์นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ท่านจะเหมาะที่จะทำอะไรผมก็มาบอกท่านนะครับ นะในวันนี้เนื่องจากเป็นดิถีนะครับห้าค่ำนะครับ นะอัคนิโรธนะครับหรือนางกันกินีวิไลวันเนี่ยนะครับจะตกลง สู่ พื้นดินนะครับ นะหรือเขตที่ดินต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับตามโบราณว่าตามหลักโหราศาสตร์ภารตะด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่า ห้าม นะห้ามห้ามแบ่งที่ดิน ห้ามรังวัดที่ดิน นะครับห้ามทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับที่ดินนะครับในวันนี้นะครับ นะก็จะไม่ดีนะครับนะเขาโบราณว่าถ้าทำก็อาจจะมีเรื่องร้ายๆตามมานะครับในวันนี้นะจะทำให้เกิดการวิบัติทั้งปวงหาความเจริญไม่ได้นะครับนะโดยเฉพาะการ รังวัดการแบ่งการจัดสรรที่ดินนะครับต่างๆนะครับ นะแล้วก็ นะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ช่วงท้ายนะว่าอันไหนดีอันไหนทำได้ไม่ได้นะครับนี่ผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันอะไรก่อนนะครับในส่วนของ ฤกษ์บนนะครับฤกษ์พระจันทร์นะครับในวันนี้นะครับ นะเป็นฤกษ์ที่เป็นภูมิปโลฤกษ์นะครับ นะเป็นฤกษ์ที่ข้องเกี่ยวกับ เป็นลักษณะของ ภูมิปโลฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่เหมาะที่จะทำในด้านของการสื่อสารการติดต่อธุรกิจทางน้ำนะกิจการอะไรต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับน้ำนะครับที่จะเหมาะมากหรือกิจการที่ข้องเกี่ยวกับผู้หญิงก็ได้นะครับหรือกิจการอะไรต่างๆที่ เกี่ยวกับการ เป็นแห่งความมั่นคงการแต่งงานนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับนะที่จะเหมาะนะครับคือขึ้นบ้านใหม่อะไรลักษณะนี้นะครับนะเปิดห้างร้านนะครับต่างๆนะก็เหมาะนะครับนะพอหลังประมาณสักวันที่หลังประมาณสักเวลาแปดโมงนะครับแปดโมงก็จะไปเกาะเป็นฤกษ์เทสาตีฤกษ์ตลอดทั้งวันนะครับนะช่วงแปดโมงเป็นต้นไปนะครับ นะเป็น ช่วงที่เหมาะกับเป็นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อต่างประเทศนะท่านใดที่ทำการติดต่อการต่างประเทศต่างๆนะครับจะ ก็สามารถที่จะทำเดินฤกษ์นี้ได้นะครับหรือท่านใดที่ทำกิจการทัวร์หรือส่งออกนะตรงนี้นะครับหรือกิจการอะไรต่างๆที่มีผู้คนไปมาหาสู่บ่อยๆอยากให้ผู้คนไปมาหาสู่บ่อยๆเช่นร้านอาหาร ตลาดศูนย์การค้าต่างๆนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของ อังคารเป็นเจ้าฤกษ์ด้วยนะครับเป็นลักษณะของเครื่องจักรซ่อมแซมปรับปรุง ร้านคาแคร์ตรงนี้นะครับให้เดินฤกษ์นี้แปดโมงนะครับ นะครับหรือว่ากล่าวบูชาเทวดาหน่อยนะครับท่านใดที่ทำกิจการอยู่นี้นะครับจะเสริมดวงชะตา ของท่านเป็นอย่างดีนะครับนะแล้วก็ต่อมาธุรกิจต่างๆที่มีการติดต่อผู้คนพลุกพล่านตลอดอยากให้ผู้คนพลุกพล่านเนี่ยแปดโมงเป็นต้นไปนะครับดีนะครับ นะต่อมานะครับ ในวันนี้เป็นวันศุกร์เนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะนะครับช่วงเวลาที่ดีจริงๆนะครับ นะที่ท่านจะทำอะไรต่างๆนะถ้าจะใช้เป็นช่วงเวลานะนะครับอันนั้นก็คือผมบอกไปแล้วว่าแปดโมงเนี่ยเหมาะกับอะไรนะครับก่อนแปดโมงแล้วก็หลังแปดโมงเหมาะกับอะไรแต่ช่วงเวลาที่ดีถ้าปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องใช้ช่วงเวลานะครับนะก็จะเป็นช่วงหกโมงเช้าจนถึงประมาณแปดโมงยี่สิบนาที นะแล้วก็จะเป็นช่วงหกโมงเย็นจนถึง สองทุ่มยี่สิบนะครับโดยประมาณนะนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ใช้เป็นฤกษ์ดีเช่นคุณจะหยิบฉลากหรือคุณจะซื้อหวยหรือคุณจะทำกิจกรรมมงคลเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับนะที่จะเสริมดวงวันนี้เนื่องจากเป็นวันศุกร์นั้นนะครับ นะก็ทำบุญเนี่ยควรเป็นไปได้นะครับให้ทำบุญเป็นลักษณะของดำเลขสิบสอง นะครับปล่อยปลาสิบสองตัวนะครับก่อนเสี่ยง หรือว่าจะเป็นลักษณะที่จะไปติดต่องานเจรจางานนะครับนะก็จะต้อง ทำบุญอะไรต่างๆให้กรวดน้ำไปหาพระราหูหรือเทวดาประจำวันพุธกลางคืนนะครับนะเพื่อดับดาวราหูเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับอิทธิพลของราหูนั้นร้ายนะครับอันนั้นชาวลัคนาทั้งสิบสองราศีถ้าจะใช้ฤกษ์วันนี้นะครับ นะก็เหมาะในการติดต่อคือสื่อสารค้าขายต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ นะหรือว่าถ้าจะทำกิจการอะไรต่างๆที่ต้องการคนพลุกพล่านแปดโมงเป็นต้นไปนะครับใช้เป็นฤกษ์มงคลได้นะครับ นะแล้วก็ ไม่ควรทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินโดยตรง นะครับนะอย่างที่บอกไปสรุปเนี่ยแล้วก็เป็นวันที่ภูตผีปีศาจมีกำลังฉะนั้นอย่าเดินผ่าน ที่ เป็นที่อาโคจรอย่าไปไหนมาไหนดึกๆนะครับระวังของติดตัวกลับมารีบอาบน้ำนะครับรับอย่ารับของอัปมงคลที่ไม่รู้จักมานะครับ นะเป็นไปได้วันนี้สวดมนต์ถือศีลภาวนานะครับสิ่งไม่ดีจะเข้ามาอย่างโบราณท่านว่าเป็นวันดาวกำพายเป็นวันที่ภูตผีปีศาจมีพละกำลังทำให้สิ่งไม่ดีเข้าตัวได้ง่ายนะครับเพราะนั้นเว้นจากงานที่เป็น งานที่ไม่ดีไม่เป็นมงคล งดเว้นจากสุรา งดเว้นจากยาเสพติดนะ เข้าหาคนที่ดีนะครับคนพาลให้ออกห่างนะครับเพราะมีโอกาสมีปัญหามีเรื่องเดือดร้อนจากคนไม่ดีตามมาได้ง่ายๆในวันนี้นะครับมีโอกาสเจอคนพาลขายของอยู่ดีๆก็มีคนมาพูดไม่ดีได้เพราะว่าเป็นวันที่ภูตผีปีศาจมีกำลังมากในวันนี้วันที่สิบสามสิงหาคม ฉะนั้นเคล็ดมงคลในดวงชะตาถ้าจะทำอะไรต่างๆให้ประสบความสำเร็จ ให้มีอำนาจในวันนี้นะครับจะต้องใช้อะไรต่างๆที่เป็นสีขาวสำหรับท่านใดที่จะ เนื่องจากบุตรพญามัจจุราชตกลงสู่พื้นพื้นดินเนื่องจากท่านแต่งกายสีแดง นะครับ นะแล้วก็แต่งกายสีแดงนะผมสีแดงด้วยเครื่องทรงสีแดง นะครับเป็นไปได้ถ้าคุณอยากบูชาถ้าคุณค้าขายที่ดินอยู่ นะครับให้คุณปลูก ต้นไม้ชนิดที่เป็นสีแดงนะครับปลูกต้นไม้ชนิดที่เป็นสีแดงเพื่อเป็นการบูชาอยู่ในพื้นที่ที่ดินตรงนั้นแล้วก็บอกกล่าวนะครับคุณมีโอกาสขายได้นะครับฉะนั้นแล้วนะชาวลัคนาสิบสองราศีนะครับผมก็มาบอกฤกษ์มงคลให้กับท่านล่วงหน้าหนึ่งวันทุกวันฉะนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยกดแชร์ให้ผมด้วยอย่าลืมติดตามกลุ่ม Facebook ด้านล่างผมให้เลขมงคลไว้แล้วนะครับนะอันนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับเข้าให้สามครั้งเข้ามาแล้วสามครั้งครั้งนี้ครั้งที่สี่นะครับไปติดตามได้นะครับในลิงก์ด้านล่างในกลุ่มนะครับกลุ่มส่องโชคลาภนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ